กองทัพไทยกำลังเตรียมตัวสร้างรั้วชายแดนในพื้นที่ที่ขึ้นกับปัญหาซึ่งเป็นการดำเนินการที่สร้างความรำคาญให้กับกัมพูชาทั้งนี้ก็เพราะกองทัพไทยต้องการให้กัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน บิ๊กเล็กยืนยันว่าปราสาทตาควายอยู่ในเขตอธิปไตยไทยและเขาชี้แจงวิธีสันติวิธีที่จะใช้ในการแก้ปัญหาชายแดนโดยการสร้างรั้วชายแดนกึ่งถาวรเป็นลำดับแรก ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันอย่างเข้มข้นว่าปราสาทตาควายอยู่ภายในเขตอธิปไตยไทยและระบุวิธีการแก้ปัญหาชายแดนจะเป็นการใช้หลักสันติวิธีผ่านกลไก JBC และ RBC ในลำดับแรกยกเว้นกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินและจำเป็นต้องใช้กำลัง พลเอกณัฐพลเผยแพร่ข้อมูลว่าปัจจุบันกองทัพไทยกำลังเร่งให้กัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนเนื่องจากการเกิดเหตุการณ์ที่อาจทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างไรก็ตามพลเอกณัฐพลยังระบุว่ากองทัพไทยต้องการให้กัมพูชาเร่งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้กองทัพไทยเจอเหตุกับทุ่นระเบิดและมีทหารไทยเสียชีวิตถึง6คนกองทัพไทยจะเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเขตอธิปไตยของตนเองก่อนในพื้นที่5แห่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอธิบายว่าเพื่อจัดการชายแดนและทวงคืนพื้นที่ตามข้อตกลงที่เป็นไปกองทัพไทยจำเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วชายแดนในรูปแบบกึ่งถาวรทั่วทั้งชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งยาวถึง 798 กิโลเมตรรั้วชายแดนจะมีลักษณะที่ทึบด้านล่างและโปร่งด้านบนพร้อมกับติดตั้งลวดหนามกองทัพไทยยึดมั่นในการใช้วิธีสันติวิธีเนื่องจากเป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากนานาชาติ ดังนั้นการใช้กำลังจะเกิดขึ้นเฉพาะในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น แต่นี่คือจุดที่เป็นการโต้แย้งกัมพูชาจะยอมให้กองทัพไทยสร้างรั้วชายแดนในพื้นที่ที่พวกเขายืนยันว่าเป็นของตนเองหรือไม่การดำเนินการนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเสื่อมโทรมลงหรือจะเป็นการเปิดโอกาสให้การสนทนาและความร่วมมือเกิดขึ้นคุณคิดว่าการสร้างรั้วชายแดนนี้เป็นการดำเนินการที่เหมาะสมหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นข้างล่าง